สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่คือ game อาร์ โอ วี ในโหมด hook Wars นะ ไม่ได้เล่นนานเลยทุกคน รู้สึกว่า game มันเสถียรขึ้นเยอะเลยนะ จากตั้งแต่สมัยก่อนที่ผมเล่นนะครับ เลิกเล่นไปพักหนึ่งเพราะว่า <laughs> เอ่อพบ toxic นิดนึงนะครับ อ่า game นี้ผมสุ่มได้ laville นะ มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยเหรอ ไบรอนนะครับ ไม่ได้เข้าเล่นนานนะ อาจจะจำชื่อตัวละครผิดบ้างพลาดบ้างก็ต้องขออภัยณที่นี้นะครับผม มี skin ใหม่ด้วยเหรอ อุ้ยอย่างเท่ เอา skin ไหนดีอะผมผมมีอยู่แค่สาม skin <laughs> skin ธรรมดาหนึ่ง skin แล้วก็อีกสอง skin ก็คือเป็น skin ชุดคนจีนนะครับ นี่อันนี้แล้วก็อีก skin หนึ่งก็เป็น skin เอ้ย สี่หรือเปล่าจำไม่ได้ เดี๋ยวรอให้เพื่อนเพื่อนในทีมนะครับ ก็ได้ครบแล้วนี่ใช่ไหม เอายัง เริ่มได้ยัง อ่ะ เริ่มแล้ว เป็นไงล่ะ laville เท่ไหม ทีมผมนะครับ ประกอบไปด้วยซิล กาลี บัตเตอร์ไฟ บอนนี่นะครับ โอเค อัดอยู่นะ <laughs> นึกว่ายังไม่ได้อัด ฝั่งตรงข้ามตัวอะไรมั่งเนี่ย skin ใหม่ก็ ตัวอะไรวะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าสู้ได้ไหมนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีโมลาดด้วยนะ กิลเดอร์ ฉีใช่ไหม ซิป ตัวแรกตัวอะไรอะ วีล่าเหรอ อุ้ย วีล่ามี skin นี้เหรอ ตัวหลักผมเลยนะ แต่ว่า skin นี้น่าจะใช้ราคาแบบใช้เงินซื้อเยอะ ซึ่งผมว่าจะไม่เติม game นี้ <laughs> ว่าจะว่าจะนะ แต่ก็เติมไปแล้วเก้าบาท มา ก็น่าจะใช้กฎเดิมใช่ไหมครับ คืออยู่ในกรอบให้ได้จนกว่าเปอร์เซ็นต์จะขึ้นถึงหนึ่งร้อยนะ ไม่ได้เล่นนานทุกคน ถ้าเล่นไม่ดีต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวจะฝึกค่อยๆเล่นเรื่อยๆครับ ส่วน rank ก็คือตกมาแบบต่ำมากนะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้เล่น rank อยู่แล้วนะครับ เอาง่ายๆคือพยายามไม่เป็นภาระของทีมนะ ช่วยทีมอย่างเดียวพอ ถ้าสู้ไม่ไหวก็ พยายามไม่เป็นภาระแล้วกัน ใช้กฎเกณฑ์เดิมนะครับ แล้วเราก็ปิดคอมเมนต์เรียบร้อย เพื่อลดอาการหัวร้อนนะครับ นี่ แรกๆมันจะยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ต้องอัพ อัพของก่อน ไม่แน่ใจว่ามีของอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างหรือเปล่า ไม่ คือตั้งแต่แบบลบ game ไปรอบนั้นก็คือไม่ได้อัปเกรด ไม่ได้เข้ามาดูอะไรเลยนะครับ พอดีว่าเราได้ข่าวว่ากำลังจะมี skill ไอ้ skin ของพี่เอกฮาร์ดอาร์ฮาร์ไอ้พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์เข้ามา ใช่แล้วไอดอลของผมเองดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวรอเก็บ skill ไอ้ skin ของพี่เอกแล้วเราก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเล่นต่อหรือจะหยุด <laughs> อันนี้ก็เป็นการทำคลิปเฉพาะกิจแล้วกันนะครับ รอ skin ของพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์เข้าเข้า game นะ ไม่ได้เล่นประมาณ นานเหมือนกันนะเกือบปีได้มั้งตั้งแต่สมัยที่แบบเล่นแรกๆทำคลิปช่วงแรกๆก็มี game อาร์ โอ วี อยู่ครับหลังๆมาก็ไม่ได้ทำแล้วเนาะ มาตอนนี้นะครับฝั่งผมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งตรงข้ามอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีการที่เราจะทำให้แต้มมันขึ้นก็คือต้องอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเท่านั้น อ้อโหมดนี้มาเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เห็นว่ามีโหมดใหม่ด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ตอนนี้ทำคลิปนี้ก่อน เราจะตัดส่วนที่เราตายออกไปนะครับเกมจะได้สั้นลงนะ โหมดนี้ไม่มีคีปครับใช้ skill ของตัวละครล้วนๆเลย ยังไง อยู่ในหญ้าคือฝั่งตรงข้ามจะคือฝั่งเราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะมีหญ้าอยู่แค่ตรงนี้นะ เห็นไหม แล้วหญ้านี่คือจะโดนดึงง่ายมากอะ เอ้ยไม่โดน กาลีเข้ามาในวงกร ไม่เป็นไรเราเราบอกในใจก็ได้ครับเราบอกในคลิปของเราพอ <laughs> ไม่ต้องพิมพ์เดี๋ยวหัวร้อนกันทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวก่อนนะ เราคิวศูนย์เหรอ <laughs> ได้แต่ sup เหรอหรือเราออกของ sup ดีทุกคนไม่ได้สิ laville มันเป็น carry ใช่ไหมเราต้อง ได้สักตัวสองตัวกำลังดีขอตัวนึงได้ไหม ได้แล้วหนึ่งตัวครับ จัดการกิลเดอร์ได้ เออ skin ของพี่เอกจะมาเป็นตัวอะไรอะสจวตเหรอ คุยแล้วตัวที่ผมเล่นประจำในโหมดนี้ด้วยนะ สิบ วี สิบ มาเซ่มายังไง เฮ้ยโดนดึง นี่เลยเจอ ulti ไปหน่อยโดนหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้โดนเหรอโดนฉี่เหรอ <laughs> ฉี่ยังซวย ตอนนี้นะครับฝั่งเราอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งตรงข้ามอยู่ที่ สามสิบ เอ่อ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห่างกันอยู่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ห่างมากนะยังพอตีตื้นได้ นี่ดึงมาได้แล้วทุกคนลุมนั่นแหละ มูลาดรู้งานด้วยอะ เดี๋ยวเจอ โดนไหมมีคนโดนไหม ตอนนี้ของเราเริ่มออกมาเยอะแล้วนะเริ่มติดคลิกแล้วนะเว้ยเริ่มแรงบอกเลยมายังไงกิลเดอร์กิลเดอร์ พุ่งกลับไปได้ด้วย ถ้าสองรู้สึกจะกันกันเวทได้ใช่ไหม กดใช้ไม่ทันไม่เป็นไร มูลาจะมาอีกแล้ว ตอนนี้ สามสิบสามต่อหกสิบเก้า นะครับ ฝั่งตรงข้ามนำไปแล้ว จะครึ่งทาง นำไปครึ่งทางแล้วอะ เราจะตามกลับมาได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ มานี่ ขอต่อหน่อย เรากำลังตีตื้นนะทุกคน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ มาดิ เรา เราจะไปไฟต์ตรงๆไม่ได้นะ เราต้องให้เพื่อนๆเข้าก่อนแล้วเรา ค่อยยิงสนับสนุนด้านหลังครับ เพราะว่าพอเราติดคลี มันจะช่วยทีมได้เยอะมากอะนี่ดูดิ เห็นมาต่อแบบเนี้ย อย่าให้เราเกิดนะเว้ย ค่อยยิงต่อไปครับ มาแล้ว มาแล้ว มูล่ามันจะมาเรา มันจะมาเอาเรานั่นไง นี่แน่ นี่ <laughs> เจออันติไปหน่อย อืม วิล่า ดีนะผมกดใช้ skill ที่สองทัน เลยไม่โดนความรักจากคุณวิล่านะ เอ้า โดนกิลเดอร์ ห้าสิบเจ็ดต่อแปดสิบกว่า เฮ้ย มีโอกาสแพ้สูงมากเลย กลับมาเล่นจะแพ้เลยไม่โอเคนะ ขอชนะหน่อยได้ไหม ไปไหนมาแล้วฝั่งตรงข้าม นี่ สตันไปหน่อย เฮ้ย อืม สตันน้อยมาก อย่างว่ามันขึ้นอยู่กับระยะเวลาด้วยใช่ไหม สำหรับ ulti ของ laville นะครับ ยิ่งใกล้ยิ่ง slow เร็ว ยิ่งไกลยิ่งช้าอะไรประมาณ อืม วิละ combo เดียวตุยเลยอะ อย่าให้เรายิงติดนะนี่เป็นไง ขอเอาคืนหน่อยครั้งที่แล้ว ตัวที่แล้วเราตายเพราะวีล่าใช่ไหมรอบนี้เราจัดการวีล่าคืนบ้าง เฮ้ยเรา เราอยู่เก้าสิบเจ็ดแล้วทุกคน เก้าแปดเก้าเก้าชนะไหมอือหือ กู้คืนได้ ตีตื้นนะครับ โอเค ก็ น่าจะกลับมาเล่นอีกพักใหญ่ๆนะครับ จนกว่า skin พี่ เอกจะเข้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะ เราได้ที่เท่าไหร่ขอดูหน่อยสิก่อนจบคลิป กาลีได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ กดไลค์ให้ทุกคนเลย เราได้ที่เท่าไหร่เอ่ย ที่สอง
บอกตัวเองไว้ว่าฉันจะไม่ท้อและฉันจะสู้ต่อจนกว่าฉันจะไม่ไหว จะเก็บทุกคำดูถูกเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจและฉันจะทำให้พวกนั้นได้รู้ว่าฉันนั้นก็ทำได้